ฮัลโหลเรามาสวัสดีกันนะคะ ลูกค้าในยามบ่ายๆนะคะ ลูกค้านะวันนี้นะคะ มานิชามาจัดนำเสนอพื้นสักทองเก่านะคะ ชุดนี้จะค่อนข้างยาวแล้วก็สวยแล้วก็หนามากๆนะคะ ลูกค้านะคะ ความหนาโหดูนะคะ ลูกค้าเกือบ4เซนนะคะ เกือบ4เซนจะมีอยู่ทั้งหมด9แผ่นนะคะ ลูกค้าสำหรับชุดนี้นะคะ นอกนั้นก็จะอยู่ประมาณ3เซนนะคะ ลูกค้า นอกนั้นก็จะอยู่ประมาณ3เซนอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้านะ อ่ะ ชุดนี้เป็นชุดที่ยาวๆสวยๆเลยนะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวนิชาจะพาดูช่วงข้างๆแล้วกันนะคะ เราจะมาดูหน้าไม้ก่อนดีกว่านะคะ ลูกค้านะ จะมีตั้งแต่หน้า9หน้า14 13นะคะ ลูกค้านะ จะสั้นชุดนี้นะคะ ข้างบนจะมีสั้นอยู่แค่2แผ่นนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีหน้า9นะคะ ยาวอยู่ที่8เมตรนะคะ4เมตรค่ะลูกค้า8ศอกนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็หน้า9ยาว12นะคะ12ศอกหน้า10นะคะ ลูกค้า ยาว15ศอกนะคะ ลูกค้าดูหน้า10นะคะ ความหนาจะอยู่ที่4เซนเกือบ4เซนนะคะ ลูกค้านะ อ่ะ มีไปจนถึงหน้า 12.5 คือหน้า12ครึ่งนะคะ ลูกค้านะหน้า12ครึ่งยาว15ศอกกันเลยนะคะ ลูกค้ายาว14ศอก11 13ศอก มีค่ากันไปนะคะสำหรับความยาวแล้วก็หน้านะคะสำหรับชุดนี้นะคะ คือหน้าเขาจะสวยคือตั้งแต่หน้า9 10 11 12นะคะ ลูกค้านะ เวลาเราปูก็จะสวยนะคะ เพราะว่าหน้าเขาจะใกล้เคียงกันนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะ จะมีอยู่ 2.6 ยกนะคะ ลูกค้านะคะ 2.692 นะคะเกือบ 2.7 แล้วนะคะ ลูกค้านะ สำหรับชุดนี้นะคะ ทั้งหมดจะมีอยู่ทั้งหมดเลย25แผ่นนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ25แผ่นจะ นิชาจะจัดโปรขายถูกให้แล้วกันนะคะ ลูกค้าชุดนี้จริงๆแล้วเราต้องขายอยู่ที่ยกละ 37,000เลยนะคะสำหรับชุดนี้จริงๆแล้ว 37,000จริงๆนะคะ ลูกค้านะ สำหรับชุดนี้นะแต่นิชาจะจัดโปรขายแค่ 35,000นะคะ ลูกค้าชุดนี้ 35,000ลูกค้าจัดได้จัดเลยนะคะ เพราะว่า ราคา 35,000นี่ได้ไม้ความยาวแล้วก็หน้าขนาดนี้นะคะ ลูกค้าหายากมากเลยนะคะ แล้วก็ความหนาการันตีความหนาเลยสวยงามนะคะ ลูกค้าไม้เต็มนะคะ ถ้าไม้เต็มอย่างนี้คือพื้นอ่ะ จะสวยมากๆนะคะ ลูกค้า นะคะสำหรับหน้าเขานะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ อ่ะ ทั้งหมด ยกละ 35,000 ก็จะเป็นเงินอยู่ที่ 94,200 กว่าบาทนะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้ 94,000 แล้วกันนะคะ ลูกค้าเนาะ 94,000 ทางผ่านนิชาส่งฟรีได้นะคะสำหรับทางผ่านตั้งแต่ กำแพงเพชรนะคะ ลูกค้าร้านนิชาอยู่ที่กำแพงเพชรนะคะ กำแพงเพชร ไปสมุทรปราการ ไปทางราชบุรีนะคะ ชุดนี้นะคะ นครสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่งฟรีหมดนะคะ ไปทางนี้นิชาจะส่งฟรีนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าที่นิชาจะต้องส่งไม้อยู่แล้วนะคะ นิชาก็สามารถจัดส่งให้ท่านฟรีได้สำหรับชุดนี้นะคะ 2.6 90 2.692 ยกนะคะ ลูกค้านะ เกือบ 2.7 นะคะ ลูกค้าชุดนี้นะคะ จัดได้จัดเลยนะคะ ความสวยอย่างนี้นะคะ ลูกค้านะ เรามาดูความสวยกันนะคะ อันนี้มาดูลายนะคะ อันนี้ลายนะคะ ลวดลายของเขานะคะ อ่ะ มาดูความสวยข้างๆกันแล้วกันนะคะ ลูกค้านะ นี่คือความสวยงาม นี่นะคะ ความสวยงามแล้วก็ความยาวนะคะ ลูกค้า นะคะ นี่นะคะ เก่ามากๆ ข้างนี้นิชาจะยังไม่ได้ปัดหยักใยออกเลยนะคะ ลูกค้านะ เก่ามากๆ ลูกค้าไม่ต้องกลัว ลูกค้าท่านใดจะกลัวแบบโอ้โหยัดไส้ไม้ใหม่หรือเปล่าไม่นะคะ แต่บางแผ่นนิชาจะปัดให้นะคะ ลูกค้า อาจจะปัดหน้าไม้ออกให้เป็นบางแผ่นนะคะ ลูกค้า แต่ไม่ได้ ปัดออกหมดนะคะ นี่นะคะสำหรับความงามแล้วก็ความยาวนะคะ ลูกค้านะ คะ ความงามและความยาวนี่นะคะแผ่นนี้นิชาก็จะปัดให้เป็นบางแผ่นนะคะ ลูกค้านะ อันนี้จะสวยนะคะ เห็นไหมอันนี้จะไม่ได้ปัดนะคะ ลวดลายเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้านะ ลวดลายสักเนาะเห็นแล้วเราก็จะจำได้ทันทีนะคะ สำหรับลวดลายนะคะ ชุดนี้บางแผ่นนิชาจะเปิดหน้าให้เป็นบางแผ่นนะคะ นี่นะคะ จัดได้จัดเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ นิชาจะ เอาเป็นว่า 94,000 นะคะ 94,000 94,000 ราคานี้โอ้โหหายากมากนะคะ ลูกค้า ต่อไปนิชาบอกเลยนะคะ ว่าสักระดับนี้นะคะ คือความยาวระดับนี้แล้วก็หน้า ระดับนี้คือ เขาจะขายอยู่ที่ 45,000 นี่คือมีคนขายอยู่แล้วนะคะ แถวอยุธยาแถวอะไรเนี่ยเขาจะขายอยู่แล้ว ยกละ 45,000 เลยนะคะ ลูกค้า ถ้ายาวๆอย่างนี้นิชาไม่แน่ใจว่า45,000จะได้ไหมด้วยนะคะ ลูกค้า ถ้าเป็นที่ร้านอื่นอ่ะเขาจะขายกันราคานี้เลยนะคะ สำหรับร้านนิชาคือยกละ35,000นิชาขายในราคาส่งจริงๆนะคะ ลูกค้า แถมจัดส่งฟรี ในทางผ่านที่นิชาผ่านนะคะ ลูกค้านะ จัดได้เลยรีบจองเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ 0640071199 นะคะสำหรับเบอร์นิชานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ลูกค้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย